สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทสินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าถ้าสมมติเราฝันฝันถี่ๆแล้วก็เริ่มมีการสื่อสารเทพเนี่ย จะต้องหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์รับรองเราไหมนะคะ รับรองของการสื่อสารของเราไหมนะคะแต่ก่อนพี่มินก็เคยเคยเป็นนะ เราไม่มั่นใจเราก็อยากได้ความรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราปฏิบัติด้วย ท่านก็ไม่มาทางนี้ <laughs> หมายถึงว่า คือท่านไม่ไม่คือถ้าเกิดคนถ้าเกิดรู้จักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นสายปฏิบัติ ท่านก็จะมีแต่ว่าสอนให้เรากำหนด หรือว่าถ้าจะมีก็พูดมาแบบคำสั้นๆ ว่าท่านคิดเห็นอย่างนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ไม่ได้ให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ให้เราเอาไปเป็นอุปกรณ์ที่ว่าท่านเห็นด้วยเออออะไรกับเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าแต่ถ้าเป็นแนวเกจิอาจารย์อย่างเงี้ยนะคะ ก็เคยมีเคยไปหานะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นปัญหานะ ก็เป็นปัญหา แล้วเราก็เลยประมวลเอานะคะ ว่าการที่ต้องหาคนอื่นรับรองเนี่ย ก็คือเพื่อรับรองประกันความกลัวของเรานะคะ เพื่อประกันความกลัวของเราแล้วเมื่อผู้รับรองหรืออะไรนะคะ มีปัญหา มีอะไร เราก็อยู่ดีก็เปลี่ยนใจไม่รับรองเราขึ้นมาความกลัวมาทั้งหมดมันก็อยู่ที่เรา แล้วจะทำยังไง คือตอนนั้นเนี่ย คือไม่ได้อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คือการสื่อสารของพี่มิ้นท์เนี่ย สื่อสารกับเสด็จพ่อของเพชรเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการท่านคุยด้วยนะ ก็คือจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าสอนปฏิบัติธรรม แต่ในเรื่องความชิดใกล้ ความอะไรที่เป็นตำนาน หรืออะไรที่มันเป็นส่วนตัวตรงนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ที่ที่กลัวนะคะ ที่กลัว ที่กลัว กลัวปรุงแต่งอะนะคะ ถ้าถ้าเกิดภาษาธรรมก็คือกลัวปรุงแต่ง แต่พอเราอ่าไม่มีทางเลือกอื่น <laughs> นอกจากตัวเองนะคะ นอกจากตัว นอกจากตัวเอง มันก็ได้แต่จะต้องอาศัยสิ่งที่เราปฏิบัติมาเนี่ยนะคะ ในในในการทำให้ใจมีที่พึ่งตรงนี้ ก็คือใจมีที่พึ่ง ความที่ตอนนั้นใจอยากไขว่คว้าที่พึ่งมันก็คือเรื่องของการมีอะไรรับประกันนะคะ ซึ่งมันยังไม่ได้ทันทีนะคะ แต่เราก็มีเสียงเสด็จพ่อของเพชรนั่นแหละ บอกว่าให้ใช้ตรงนี้เป็นอารมณ์กรรมฐาน ความสั่นไหว ความคลอนแคลน ความหวาดกลัว ความอะไรเงี้ย ก็กลัวหนอ หรือเรื่องอะไร ตอนแรกมันก็ทำไปด้วยความ มันอึดอัดใจ <laughs> มันไม่ได้ตอบโจทย์ไง ที่ ที่จิตมันตั้งโจทย์ไว้ให้เป็นปัญหา ต้องหาคนการันตีอะนะคะ แต่มันไม่มีทางเลือกแล้วไง เพราะไปมาแล้วมันก็ ก็ ก็อย่างที่ ที่เราประมวลได้อะนะคะนั่นแหละ มัน มัน เราก็ไม่อยากจะอยู่ในระบบที่ว่าต้องฝากไว้ที่ใครอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝากความหวังหรือมาฝากความที่เป็นเราไว้ที่ใครว่าถูกต้องมีคนมารับรองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่เอาแล้วอะนะคะ ไม่เอาแล้ว มันก็ทีนี้มันก็เหลือแต่ตัวเอง เราก็ต้องทำตามนี้ มันเมื่อไม่มีทางเลือกมันถึงจะต้องตั้งใจทำนะคะ เมื่อตั้งใจทำนั่นแหละ แล้วมันก็ถึง มันก็จะมีจุดจุดหนึ่งอะนะคะ ที่ อ่า มันเลิกสงสัยแล้วก็เลิกตั้งคำถามนะคะเพราะว่าสิ่งที่เป็นปัจจุบันอยู่และสถิตเสถียรนั่นคือองค์ท่าน ที่ยังอยู่แล้วก็ความที่เป็นคนความที่ที่เป็นคนดีมีความรู้แตกฉานในธรรมเพราะว่าในขณะที่เราปฏิบัติเพื่อกำราบจิตตรงนี้หรือเปลี่ยนวิถีจิตตรงนี้ที่จากความกลัวให้เป็นเหตุอ่าจิตอ่ากลัวมันเป็นอกุศลเปลี่ยนเหตุให้เป็นกุศล แล้วก็ทับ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 ถี่ๆกันไปเรื่อยๆนะจนกำลังกุศลมันก็เจริญขึ้นภาวะธรรมอะไรแล้วก็ละเอียดอ่อนมากขึ้นหรืออะไรและท่านก็ละเอียดกว่าเราอ่ะนะคะมันก็เลยมองเห็นความล้ำหน้าของธรรมะของท่านน่ะที่ที่ ท่านอย่างนี้ ระดับนี้และที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็เลยกลับมาตอบได้หมดในความเป็นท่านนะนะคะมันก็เลยทำให้ความมั่นใจมันมั่นใจในทางท่านมั่นใจแบบที่ไม่ต้องไปมั่นคอยมั่นใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งละแต่ว่า มั่นใจ <laughs> มั่นใจแบบว่าเนี่ยแหละมันคือคือทางที่ถูกแล้วก็ไม่ต้องไปเหยียบย่ำอยู่กับที่ว่าจะต้องไปเอาจริงเอาจังตรงณจุดจุดเดิมนั้นให้ได้อีกแล้วเพราะว่าเราอ่ายังไงอะคะเราไม่จะจิตมันรู้วิถีแล้วว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวตนหรือสร้างความมั่นใจในชีวิตของเราหรือเป็นอะไรที่สำคัญกับจุดจุดนั้นก็คือในเรื่องของตำนานว่าสื่อจริงสื่อถูกสื่อสื่อผิดหรืออะไรอีกแล้วเพราะว่าณตอนนี้อ่าเหมือนกับว่า สิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ตามธรรมะขององค์ท่านผู้นี้ที่มาจากตำนานเนี่ยมันคือใช่นะคะใช่ทางทางที่ดับทุกข์แล้วก็จะพาเราดับทุกข์ได้มันก็เลยเหมือนกับระบบระบอบมันเปลี่ยนไปหมดอะนะคะมันก็เลยไม่ได้ต้องกลับไป อ่าเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องตัวเองกับตำนานอีกไม่กลัวแล้วก็มีความมั่นคงก็ตอบแล้วก็สลายแล้วก็ไม่ย่ำอยู่กับที่อันนี้ก็คือเป็นเป็นภาวะของพี่มิ้นนะคะ จากนั้นก็คือขอตอบคำถามนี้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองก็แล้วกันนะคะว่าต่อให้มีใคร ที่ไหนรับรองก็ตามนะคะ กับเรื่องพวกเนี้ย ถ้าเอาใจลึกๆนะคะเอาใจลึกๆพี่มินก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ยังคงไม่มั่นใจนะคะยังคงไม่มั่นใจทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้เรามั่นใจในอะไรพวกนี้ได้นะคะก็คือว่าจิตที่ เป็นผู้รับการสื่อสารพวกเนี้ยมันมีธรรมะที่มั่นคงมากขึ้นนะคะแล้วมันก็จะสามารถย้อนดู ประมวลผลในอดีตไม่ใช่ในอดีตชาตินะคะแต่ว่าในอดีตที่เนี่ยที่เราตั้งแต่เรามีเริ่มเริ่มการสื่อสารอะไรพวกเนี้ยได้ด้วยตัวเองว่าอันไหนมันถูกต้องอันไหนมันโอเคหรืออะไรเงี้ยเราเราจะมีความซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้นด้วยตัวธรรมะเนี่ยค่ะที่เราเพียรปฏิบัติอยู่เสด็จพ่อและตัวพี่มิ้นพี่เมย์อ่ามีเคสถึงบอกว่าถ้ามีเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะ ให้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติอย่างจริงจังเลย จริงจังละกิเลส เพราะว่ามันจะต้องมีสติมากขึ้นในการเฝ้าดูเฝ้าระวังตัวเอง ความทะเยอทะยานกับเรื่องพวกนี้ของตัวเองเนี่ยมันมันมันตรงนี้มันมันจุดเปราะบางนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื่อสัตย์กับตัวเองได้จริงๆ ซื่อสัตย์ด้วยอะไรด้วยความกลัวกลัวว่าตัวเองจะหลงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มั่นคงเต็มที่ที่จะละกิเลสก่อน แล้วก็อย่าหวงอย่าห่วงเรื่องพวกนี้ว่าถ้าเราอ่ากำหนดวางกำหนดวางแล้วมันจะไปจากเรา ถ้าจะไปจากเราก็แปลว่ามันไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรที่ขนาดเท่าที่เราปรุงแต่งว่าเราจะต้องรับหน้าที่นู่นนี่นั่น ก็แค่มาเตือนให้ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุปัจจัยอะไรมากกว่านั้นจะทำตามสัญญาจะกลับไปอยู่ด้วยกันบนสวรรค์หรืออะไร สิ่งสิ่งนั้นจะยังอยู่นะคะ แต่ว่าจะอยู่โดยความที่เราไม่หวาดกลัว แล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแย่งสิ่งสิ่งนี้จากเราไปนะคะ เนี่ยมันมันจะเป็นคนละระบบแต่ธรรมะเนี่ยอ่าแต่จะเป็นตัว keyword เลยที่จะทำให้ ให้ คำตอบของเรื่องพวกนี้มันชัดเจนขึ้นในเรานะคะ โอเคงั้นพี่มินก็ขอฝากสำหรับคำถามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์จะเป็นทิศทางจะเป็นเข็มทิศนำ อ่านำผู้ที่เพิ่งเข้ามามีประสบการณ์ กับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารฝันถึงองค์พญานาคนะคะพี่มินอยากให้ อ่าอยากให้ทุกคนได้รับชมคลิปนี้นะคะ ที่พี่มินตั้งใจแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเราแบ่งปันด้วยความปรารถนาดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆท่านอ่าเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวนะไม่ได้เป็นบ้าอยู่คนเดียวหรืออะไรก็มีผู้ที่ อ่ามีประสบการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ที่ไม่ไม่ได้เป็นเส้นทางที่เราต้องเปิดตำหนักหรืออะไร แต่ว่าไม่ไม่ได้แปลว่าเปิดตำหนักหรืออะไรผิดนะคะ แต่ว่าบางบางทีมันไม่ใช่วิถีของทุกๆคนนะเราก็สามารถอยู่ตรงนี้แบบเป็นคนปกติทำมาหากินปกติ แล้วก็ยังมีท่านคอยให้กำลังใจ ถ้าเราจะมีท่านจริงๆนะเหมือนกับว่าบางบางคนมันไม่ใช่ว่าฝันถึงพญานาคแล้วจะมีการสื่อสารกับพญานาคตลอดไปนะคะ ก็ต้องปฏิบัติธรรม <laughs> เป็นเป็นทางเดียว ที่เราจะชัดเจนมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างนึงปฏิบัติธรรมจะช่วยดับความทะเยอทะยาน เมื่อดับความทะเยอทะยานยึดติดกับเรื่องพวกนี้แหละ เราจะได้ของจริง นะคะ โอเคค่ะ งั้นก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ